ร้อยวินาที News Idea มีข่าวสารมาฝากกันครับ EDL รุกเปิดตัวในไทยพร้อมทัพ laminate เพียบ EDL แบรนด์ชั้นนำผู้ผลิต laminate คุณภาพที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศสิงคโปร์ได้เข้ามาตั้งสาขาที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดงานปาร์ตี้แนะนำตัวให้กับสถาปนิกนักออกแบบได้รู้จัก ภายใต้ธีมงานสุดสร้างสรรค์ที่บันดาลให้ผลงาน laminate เสมือนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ครับจัดขึ้นที่โรงแรม Marriott Bangkok Sukhumvit ซึ่ง laminate จาก EDL นั้นครับคัดสรรมาแล้วจากหลายประเทศ ไม่เพียงแต่การันตีในเรื่องของคุณภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงไอเดียในการสร้างสรรค์เพื่อสร้างความแตกต่างอีกด้วย และมีลวดลายให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย ลาย ทั้งลายเลียนแบบธรรมชาติ และลายที่สร้างสรรค์ขึ้นเอง นอกจากนั้นครับยังมีโครงการพัฒนาเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับนักออกแบบมากขึ้นอีกด้วย ใครที่ชอบงานตกแต่งสวยๆครับห้ามพลาดวัสดุชิ้นนี้เลยครับ ยังมีข่าวสารในวงการวัสดุอีกมากมายที่น่าสนใจครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wassadu app ดอท คอม และแอปพลิเคชัน wassadu app วันนี้ครับร้อยวินาที News Idea ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ